สวัสดีครับวันนี้เจอกันนะครับ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม <coughs> ขออภัยครับเสียงไม่ค่อยจะดี ออกมาจากสวนทุเรียนแล้วนะครับกลับมาทำหน้าที่ หน้าจอทีวีตามปกติ อยู่ที่ทำงานแล้วนะครับเตรียมที่จะทำงานมองฟ้ามองฝนวันนี้อากาศค่อนข้างดี แดดออกลมพัดเย็นสบายๆแต่ช่วงบ่ายๆไม่แน่อาจจะเจอฝนได้เหมือนกันวันนี้ ยี่สิบเอ็ด ย้ำคำนี้อีกครั้งวันนี้ แฟนบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ นัดสุดท้ายของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัด สามสิบแปด ลุ้นกัน อันดับหนึ่งแชมป์เนี่ยจบไปแล้วอันดับสองจบแล้วนะฮะแชมป์เป็นของเชลซี สิงโตน้ำเงินคราม อันดับสองท็อตแนมฮอตสเปอร์เชลซีเนี่ยทิ้งห่างอันดับสองเนี่ย เจ็ดแปดแต้มอ่ะถือว่าสุดยอดมากก็ปล่อยไปนั่นคือฐานะแชมป์แต่ที่จะลุ้นก็คือลิเวอร์พูลฮะต้องลุ้นเป็น top four ให้ได้เพื่อจะได้สิทธิ์ คว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปเตะยูฟ่าให้ได้นะฮะยูโรป้าก็ได้แหละแต่ไม่เป็นไรแต่อยากไปยูฟ่ามากกว่าแต่อยากแค่อยากไม่ได้ฮะเนื่องจาก top four ลุ้นกันอยู่สี่ทีม ในขณะนี้ ตอนนี้ ข้อมูลในมือผมแมนซิ เตะเท่ากันนะ เจ็ดสิบห้าแต้มลิเวอร์พูลเจ็ดสิบสามอาร์เซนอลเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสองออกได้หมดทุกหน้าสำหรับการเตะคืนนี้ทุกทีมมีสิทธิ์ชนะเสมอแพ้ลูกได้เสียมีโอกาสเท่ากันหมด คืนนี้ลิเวอร์พูลหงแดงจะเจอกับมิดเดิลสโบร ปืนใหญ่เจอกับเอเวอร์ตัน แมนซิเรือใบเนี่ยเจอกับวัตฟอร์ดถ้าจำไม่ผิดคืนนี้ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเตะพร้อมกันทุกคู่ พี พี ที วี จะถ่ายคู่ ลิเวอร์พูล รอลุ้นกันนะครับดังนั้น ต้องลุ้นหนักๆเลยฮะเพราะว่าอันดับต่างๆนานาเนี่ย top four ถึงจะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ก็พอใจแหละสำหรับฟอร์มการเตะของลิเวอร์พูลนะฮะแม้จะไม่ได้ไปเฉียดแชมป์อะไรสักมากมาย ทำให้ดีใจช่วงต้นๆฤดูกาลจากผลงานของที่เจอเก้นคล็อปแต่ก็ดีใจแหละฮะทำให้ศูนย์หน้าเนี่ยมีรูปแบบ การเตะที่ดูแล้วแพรวๆมากยิ่งขึ้นนะครับโอกาสทำประตูเนี่ยก็มีมากขึ้นโดยเฉพาะนัดล่าสุดเห็นไหม เตะซะระเบิดระเบ้อ ดังนั้นลุ้นกันนะครับคืนนี้ลิเวอร์พูลเจอกับมิดเดิลสโบร ลุ้นอันดับสี่ลุ้นให้ได้ติด top four เพื่อได้ตั๋วไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะว่า ไปกับไม่ได้ไปเนี่ย รางวัลจะแตกต่างกันมากเลยนะฮะ ปีนี้แม้จะไม่ใช่ปีทองปีหน้าฤดูกาลหน้าปีทองของลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนดังนั้นใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลก็ขอ อ้าวแมนยูไม่พูดถึงเหรอไม่ต้องพูดนะครับแมนยูเนี่ยหกสิบหก ยูโรป้าแน่นอน ไม่เป็นไรใครเป็นแฟนแมนยูอย่าโกรธกันนะครับ ทำดีที่สุดแล้ว ได้โค้ชใหม่มานี่ก็สุดยอดของของโลกอยู่แล้วนะฮะเอาใจช่วย คว้าชัยนัดสุดท้ายให้ได้ก็แล้วกันเช่นเดียวกันอวยพรกลับมาด้วยให้ลิเวอร์พูลคว้าชัยชนะและยิงเยอะๆขอบคุณแฟนแมนยูไว้ล่วงหน้าที่จะเชียร์ให้กับลิเวอร์พูลลุ้นตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกติด top four ไปเตะยูฟ่าคืนนี้นะครับวันนี้ไม่มีข่าวจะเล่าฮะทักทายกัน แล้วก็คุยกันเรื่องของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสั้นๆกันแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ